สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำต้มข่าไก่กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ใช้ ข่าที่เป็นหัวหัวนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ หน่อข่าอ่อนค่ะ
นี่ เราจะใช้เป็นข่าอ่อนอันนี้แทนนะคะ เป็นหน่อข่านะคะ ดูสิ น่ากินนะ ชึบ
ค่ะใส่น้ำเปล่าประมาณ 3 ถ้วยตวงนะคะ ประมาณ 750 ml นะคะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ นี่มะขามเริ่มละลายนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ หอมแดง อุ๊ยอุ๊ยตะ อันนี้หอมแดงทุบนะคะ ด้วยหน่อข่าค่ะ อันนี้คือหน่อข่านะคะ นี่หน่อข่าอ่อน ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใบมะกรูดเราก็ตัดเอาเลยนะ มาตัดนี่แหละ นี่ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดค่ะ ใส่หม้อลงไปเลย น้ำจะน้อยไปแอนขอเติมอีกถ้วยหนึ่งนะคะ 250 ml วันนี้แอนจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไป1ก้อน ใส่ไปก่อนเลยให้เขาละลาย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะค่อยใส่ไก่กันเนาะ วันนี้นะคะแอนจะใช้ไก่ CP ค่ะ สั่งมาจากเซเว่นนะคะ แอนใช้สันในไก่นะคะ เพราะว่ามันไม่ติดมันนะ แอนจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเนี่ยมันจะหดมาก จะเล็กมาก มันจะดูไม่น่าทานค่ะ นี่ค่ะน้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ เนื้อไก่ เอ้ยอะ โอเค และก็จะใส่ตับด้วยค่ะ ตับไก่ค่ะ วันนี้ไม่มีเลือดนะคะ เราจะใช้แค่เนื้อไก่กับตับแค่นั้นนะคะ นี่แบบนี้ ให้มันยุบลงไปแค่นี้พอ โอเค ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา รอให้เขาเดือดนะคะ น่าจะประมาณสัก 10 นาทีได้ พอเขาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะปรุงเพิ่มนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ ช้อนฟองออกได้นะคะ ช้อนเบาๆ เนี่ยค่ะ ชึบ โอเค ต่อไปเราจะไปใส่เห็ดกันนะคะ เอาเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย แน่นๆ ใส่แน่นๆ ใส่ไปเต็มหม้อเลย วันนี้เราจะกินเห็ดกันนะคะ แล้วก็กดลงไป โห มันแน่นน่ะ เยอะเกินปะเนี่ย เยอะมาก แล้วก็เร่งไฟให้มันแรงๆเลยค่ะ ให้เขาเดือดเนาะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มเดือดเดี๋ยวเราจะใส่กะทิกัน พอดีกะหล่ำปีในตู้เย็นเหลือนะคะ แอนก็เลยจะเอามาหั่นใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่ไปเลย กดให้เขาอยู่ น้ำมันจะเริ่มเดือดละ เดี๋ยวจะเตรียมใส่กะทิ โอเค โอเค ช้อนฟองออกก่อนก็ได้ นี่ค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไป จะใช้กะทิประมาณ 400 ml นะคะ
แปลว น้ำปลาหมด ไม่ได้ดูเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือแทนแล้วกัน ใส่เกลือนะคะ ประมาณเท่าไหร่ดีอะครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกัน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ชุบชุบชุบว้าว น่ากิน
นี่ผักชีฝรั่ง <laughs> ต้นจิ๋วมาก เดี๋ยวเด็ดไปใส่ต้มข่าไก่กันนะคะ
ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ วันนี้แอนไม่มีผักชีไทยนะคะ จะใส่แค่ผักชีฝรั่ง จากสวนหลังบ้าน น่ากินไหม รอให้เดือดอีกนิดนึง นี่ น่ากินไหมคะ ว้าว เห็ดเพียบ มีทั้งเห็ด มีทั้งไก่ ทั้งตับ นี่